ครับเทียบทุนนิ่งแล้วครับ
ถ้าปล่อยแล้วแจ้งด้วยเนาะ
ครับก็แจ้งให้มารอรับเรือชิงสองลำนะครับ ให้เรือติดตามมาประกบ ครับออกมาเรียงครับ
น่าจะเป็นพญานาค ครับเรือทั้งสี่ลำยังไม่นิ่งนะครับรับแจ้งจากจุดปล่อย พวกนี้ไม่มีปัญหาครับมีจอให้ดู
เอาละสองลำต้องไปชิงชนะเลิศอีกต่อต้องลำต้องสีโยเกตและเขียนในปีหน้าเอาละเทียบนี้เจ้าปูคงเต้าหกเสียนหูเทวดาล่องน้ำที่หนึ่งฝั่งนี้จะทำได้ไปต่อเจ้าพ่อผู้วายบ้านน้ำกับพาพนมล่องน้ำที่สองจะเอาทาราธิดาพาขวัญวตีผู้ทารามดูด้วยเหนือ nakhonphanom ขึ้นไปจะทำได้หรือไม่ล่องน้ำที่สี่จากกิตตาวาอภาลูกเรือหนีไปขึ้นนอนผามืดลำนี้มาจากอำเภอท่าพนมบอกว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นเงินเป็นทองไปหมดในนามของจากกิตตาวาพาลูกเรือหลีไปขึ้นล่องน้ำที่สี่ฝั่งโน้นจะทำได้หรือไม่ได้ทั้งสี่ลำต่างคนคนต่างฟัดต่างคนต่างกันเหลือติดตามก็พยายามติดตามมาถึงที่หนึ่งที่สองขึ้นไปขอบคุณครับเหลือติดตามเดียวตอนนี้ฟัดกันตัวเดียวเลยนะจ้าจะบอกให้
อาจารย์จะบอกให้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันต่างคนต่างฝ่ายพี่อย่ายืนบังเลยมันมองไม่เห็นคนใครหัวเริ่มจะบังเราแล้วหัวระดวงน้ำที่หนึ่งเจ้าปู่กบต้องเจ้าปู่กบต้องจะพายแรงแกงหนีได้ไหมเจ้าพ่อผู้หวายจากน้ำคำ nakhonphanom ก็บอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างไปหยอกคอสมันเกินเสมอกันเลยว่าจากกินนาวามาบอกว่าจากกินนาวาเว้ยเริ่มจะนำมาเว้ยเรือลำนี้พายดีเหลือเกินในลำจากกินนาวาแต่เรือทั้งสี่ลำไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่แต่กันหมดเลยแต่กันหมดตลอดตลาดมาเลยต่างคนต่างเจ้าต่างคนต่างไปต่างคนต่างว่าจากกินนาวาจากกินนาวาก็มาที่ดีก็แกกิน
เจ้ามาที่ดามาฝันยังไม่โวยมองของไหวไหวแล้วก่อนแล้วไหวแล้วจะก่อนแต่ว่าเจ้าปูต้องตั้งใจไว้ เอาไว้ ไม่ใช่ออกมาเดี๋ยว
ถูกต้อง
เอาเลยแสงได้แสงไปแสงได้แสงไปไม่ธรรมดาแล้วไอ้เจ้าธิดา อาธิดาอาธิดาพาขวัญเกเล็กบอกว่าเรือแตกเอาแล้วไปตามคนตายให้จับกิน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 นะว่าพารุ่งเรืองตามคนตามไปตามคนตามไปจะบอกว่าผู้ไหวหายขยี้ขยี้จับกูกองต้องจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ปกต้องเริ่มจะก่อนจะตามมันที่ดาฟ้าฝันเจ้าสารที่ดาฟ้าฝันยังไปได้กันอยู่ปกต้องก่อนไว้ต้องปกต้องก่อนก่อนได้กันได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้กงต้องพยายามจะแซงมาแต่โหไหวกันมาเหลือเกินระวังกงต้องเอาผู้ไหวที่ขาพาไปกงต้องผู้ไหวกงต้องผู้ไหวกงต้องผู้ไหวกงต้อง เฮ้ไทย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสี่ทีมขอบคุณครับ ต้องดู challenge นะครับ เพราะว่าปู่กงต้องนั้นแซงมาแล้วก็แซงพ่อผู้ไหวใช่หรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับก็จะไปนู่นเลยไปจนถึง จากกิจนาวาพาลุ่งเรืองรีไซเคิล อดใจรอสักครู่นะครับอดใจรอสักครู่ ครับจะนั้นให้เที่ยวที่17เข้าเลยนะครับเจ้าพ่อทองคำนางสาวต้อยฟ้านางพญาศรีโคตรกิ่งเพชรนาวาครับ นะครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินสักครู่นะครับ ครับ เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับหนึ่ง ผลการตัดสินออกนะครับผลการตัดสินเที่ยวนี้ออกมาแล้วครับโดยท่านประธานพิชัยพัฒนพรและก็ทีมงานเป่าบุญยืด nakhonphanom เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับหนึ่งได้แก่เรือเจ้าธาราธิดาพาขวัญครับพี่น้อง เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สองได้แก่เจ้าปู่กกต้องหกเสียงภูเทวดา เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สามได้แก่เจ้าพ่อภูหวาย เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สี่จากกิจนาวาพาลูกเรือรีไซเคิลครับพี่น้อง
Ladies and gentlemen, the winner of this semi-final round is เจ้าทาราธิดาพาขวัญ from Siri Puttaram Temple. And the first runner-up is เจ้าปู่กกต้องหกเซียน And the second runner-up is เจ้าพ่อภูหวายน้ำก่ำ Village ธาตุพนม District. And the last one is จักริดนาวาพารุ่ง
ว่าเรือที่จะไปอยู่ในรอบชิงชนะเลิศเราได้แล้วนะครับสองลำเจ้าธาราธิดาพาขวัญกับเจ้าปู่กกต้องหกเซียนภูเทวดานะครับและผู้จัดการเรือรออยู่ตรงนี้เลยนะครับ รอจับร่องน้ำนะครับที่กองบริการนะครับ เจ้าธาราธิดาพาขวัญเจ้าปู่กกต้องรอเที่ยวนี้หนึ่งเที่ยวนะครับ รอเที่ยวนี้หนึ่งเที่ยว
ครับเข้าที่สุดแล้วครับเจ้าพ่อทองดำจากสปปลาวครับหนึ่งเรือจากสปปลาวในประเภทไม่เกิน12ในไทย นางสาวสร้อยฟ้าครับ Wat Mahathat ครับเข้าเทียบรุ่นเลยครับนางพญาศรีโคตร กิ่งเพชรนาวาครับทั้งสี่ลำครับคัดอีกสองลำเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศซึ่งเรือลอยคออยู่แล้วก็คือเจ้าปู่กกต้อง และเจ้าธาราธิดาพาขวัญนั้นไปคอยอยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้ว
ใช่
ขอให้เรือทั้งสี่ลำครับไปคัดอีกสองลำครับเพื่อจะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับก็เป็นอันว่าเรือจากสปป.ลาวหนึ่งลำนะครับในนามของเจ้าพ่อทองดำร่องน้ำที่หนึ่ง นะครับเรือของ nakhonphanom เราสามลำนะครับอันนี้เรือในเมืองสองลำนะครับ นางสาวสร้อยฟ้าจาก Wat Mahathat ของพี่ประพันธ์นะครับชุมชน Wat Mahathat นางพญาศรีโคตรวัดกลางครับ นะครับกิ่งเพชรนาวาที่บ้านนาคำเจริญ nakhonphanom นะครับ
And next semi-final round, lane number one is เจ้าพ่อทองดำ Lane number two นางสาวสร้อยฟ้า And นางพญาศรีโคตร is lane number three. And the last one, lane number four is กิ่งเพชรนาวา
เยอะถูกต้อง แล้วก็มาดูซิว่า เรือดีที่ไม่ธรรมดาหลุดเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ นั่นก็คือเจ้าพ่อ ทองดำครับ ไม่ธรรมดาบอกว่ามาจากแขวงคำม่วนสปป.ลาว ร่องน้ำฝั่ง หรือว่าร่องน้ำที่หนึ่งทางนี้ เจอกับเรือที่ ไม่ธรรมดาบอกว่าเฮ้ย ไอ้หนูสู้ไม่ถอย นามว่าสาวสร้อยฟ้า เรือดีจาก Wat Mahathat โดยมีประธานชุมชนท่านประพันธ์ เป็นผู้จัดการอยู่นะครับเที่ยวนี้ ร่องน้ำที่3นางพญาศรีโคตร เรือดีจากชุมชนวัดกลางครับพี่น้อง ไม่ทราบว่ากิ่งเพชรนาวาอยู่ ร่องน้ำกลางวันที่4นั้น35 ฝีพายเรือ เรือเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับ35ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานในวันพรุ่งนี้ ครับพี่น้องชาวเรือก็อย่าลืมครับมาจับจองมองหา ที่นั่งในบรรยากาศอันแสนสบาย พรุ่งนี้นะครับเทพสิริชัย นางพญาศรีโคตรขุนพนมนาคา พรพระอินทร์แปลงครับ เจ้าแม่สีทอง ชาติ นิรันดร์เจ้าพ่อภูหวาย ยอดบัวหลวง ขุนกังนาวา นางสาวสวีวัน จากบ้านบุง นาดีครับ เมืองนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวพรุ่งนี้ ขุนพลภูไทย จากสวรรณเขตสาวคำอ้วนจากสวรรณเขต แก้วหงป่าสิงห์จงนาวาสปป.ลาว1สปป.ลาว2
ครับน่าจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ มาเชียร์เรือของพ่อแม่พี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ ก็ถือว่ามาเป็นกำลังใจนะครับ มาเที่ยวมาชมนะครับ แล้วก็ ร้านค้าต่างๆมากมายนะครับ สินค้าต่างๆนะครับ พี่น้องชาวสปป.ลาวมาก็เลือกซื้อเลือกหานะครับข้ามไปฝากพี่น้องชาวฝั่งสปป.ลาว นะครับ เลือกซื้อเลือกหากันไปได้
เรือที่จะเข้าชิงชนะเลิศ12 ใบพายนั้นได้แล้ว ก็ต้องบอกคณะกรรมการว่า ให้เก็บบัตรธิดา เจ้าธราธิดาพาขวัญวัดสิริพุทธารามไว้ แล้วก็แปะชื่อ เรือเจ้าปู่กกต้อง หกเสียนภูเทวดาวัดกกต้องไว้นะครับนอกนั้นเก็บก่อนครับ ออกมาแล้ว